เนาะ มื้อนี้จะมารีวิวสินค้าเนาะ เราจะมารีวิวอันสินค้าที่เฮาสั่งซื้อผ่านแอป ผ่านออนไลน์เนาะ ที่เฮาเคยสอนไป ที่เฮาก็สั่งซื้อมาหลายอย่างแล้วเนาะ แต่เฮาบ่เคยรีวิว แต่มื้อนี้เฮาจะมารีวิวให้เบิ่งตัวอย่างเนาะ อันนี้เฮาสั่งมา 4 อย่างเห็นบ่ มันมีหยังแหน่ แล้วก็หลายคนก็อาจจะสนใจว่าเรื่องราคาขนส่งเขาคิดจังไดเนาะ อย่างเช่นตัวนี้เนาะ เห็นบ่ กล่องนี่น้อยๆนี่ เบาๆนี่เนาะ อันนี้เอามาเบิ่งเนาะ สินค้า ประเภทสินค้า เบิ่งราคาขนส่งเขาคิดจังไดเนาะ ใช่ว่าราคาบ่มีเนาะ โอ้ อยู่นี่ นี่ นี่เนาะ ราคาเนาะ นี่ค่าขนส่งเขาขั้นต่ำนี่ 15,000 กีบเนาะ 15,000 กีบ ว่ามันมีหยังอยู่ในนี้ 15,000 กีบเนาะ ที่เฮาเคยบอกว่าราคาบางเทื่อราคาขนส่งนี่แพงกว่าราคาสินค้าเนาะ เพราะว่าสินค้านี่มันมีอยู่ประมาณอยู่ 30 บาทเนาะ เฮาซื้อมาเบิ่ง ถ้าว่าไผที่สนใจอยากซื้อออนไลน์ก็สั่งติดต่อมาได้เนาะ ถ้าว่าไผที่บ่มี บ่ฮู้จักสั่งซื้อ นี่เห็นบ่ <laughs> หน่วยเดียวนี่ 15,000 อีหยังล่ะ ซิมโทรศัพท์เนาะ อีหยังก็ อันปิดเปิด ก็นี่ก็หมดแล้ว บ่มีหยังเนาะ เห็นบ่ 15,000 เนาะ อันนี้คืออันปุ่มปิดเปิดมือถือเนาะ เฮาซื้อมา สาเหตุที่เฮาซื้อมันแพงเนาะ มันจริงมันบ่แพงดอก รวมหมดแล้วประมาณอยู่ 40 ปลายพัน แต่ว่าเฮาไปเปลี่ยนตามห้าน เขาคิดอยู่ 80 90 พัน แล้วก็แถมแบบมันของบ่ตรงรุ่นอีกเนาะ ฉะนั้นเฮาก็เลยซื้อเอาเด้อ เห็นบ่ หน่วยเดียว 15,000 ค่าขนส่งเนาะ บวกกับค่านั้นก็ประมาณ 40-50 พันเนาะ ส่วนอันตัวใหญ่ๆแน่หน่อยหนึ่งเนาะ น้ำหนักมันก็ประมาณโลหนึ่งนี่ เบิ่งเขาเขียนบอกบ่ อันนี้ 20,000 เนาะ น้ำหนักเขาบ่บอกนะ มีขนาด 20 คูณ 20 เซนติเมตรเนาะ ราคา 20,000 อันนี้คือค่าขนส่งเนาะ นี่ก็มาแกะเบิ่ง นี่ มีเมาส์พร้อม เมาส์นี่น่าจะเป็นเมาส์เรืองแสงเนาะ สิลองเชื่อมให้เบิ่ง เด้ เมาส์เนาะ อันนี้ของแถมเนาะ แถมมากับสินค้า สินค้าตัวจริงที่มีอยู่ในนี้ อันนี้ก็ของแถม สินค้าตัวจริงที่เฮาสั่งซื้อ จุดประสงค์ของเฮานี่ เฮาจะได้ตัวนี้เนาะ ประมาณ 500 กว่าบาทเนาะ คีย์บอร์ดเนาะ คีย์บอร์ดนอก น้ำแพดนอกเนาะ มาเบิ่งบาดในตัวอื่นเนาะ ส่วนไอ้ตัวนี้เนาะ ไอ้ตัวนี้ราคาเท่าใด อันนี้น้ำหนักหลายเติบนะ ประมาณ 3 กิโล 2 กิโล เบิ่งราคาขนส่ง ລາຄາຂົນສົ່ງໂຕນີ້ 25,000 ເນາະ. ສິນຄ້າເຂົາແພັກມາດີຢູ່ດອກນະເນາະ. ອັນນີ້ເປັນຄີບອດ ອັນນີ້ເນາະ ຄີບອດ RGB. ບ້າ ຍາກຕາຍແທ້. ແພັກດີ ແພັກດີ ມາດີອີ່ຫຼີເນາະນີ້. ມີບອກບໍລິສັດຂົນສົ່ງ ແກະເບິ່ງກ່ອນ. ສິນຄ້າເຂົາແພັກດີເນາະ ຂອງແທ້ ຊື້ມາດຕະຖານມັນຕ້ອງແພັກແບບນີ້. ວ້າວ ເອົາມາເບິ່ງບາດນີ້ມີຫຍັງ ຄືຊິບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ ນອກຈາກຄີບອດເນາະ. ເດ້ ບໍ່ ຂໍໄປເທສກ່ອນນະ. ງານມາແລ້ວ ມາບ ມາບ ມາບແລ້ວ. ໂອເຄເນາະ ນີ້ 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 ອັນນີ້ລາຄາປະມານ 800 ກວ່າບາດ ສະເພາະລາຄາສິນຄ້າເນາະ ຍັງບໍ່ທັນໄລ່ຂົນສົ່ງ. ຄີບອດເຮືອງແສງ ເກມມິງ RGB ສຸດຍອດເນາະ. ອັນນີ້ຕົວເກົ່າ ເຮົາໃຊ້ໄປຕັ້ງນານເນາະ ຊື້ຄອມໃໝ່ທັງທີມັນຕ້ອງປະກອບຄີບອດໃໝ່ ສຸດຍອດເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືເรียກຂັ້ນຕອນການຣີວິວເນາະ ແນະນຳສິນຄ້າເນາະ. ຖ້າວ່າໃຜທີ່ສົນໃຈຢາກຊື້ ຫຼືວ່າຢາກຮູ້ລາຄາກໍຕາມທີ່ເຮົາແນະນຳໄປເນາະ. ມັນອີງຕາມຂະໜາດ ແຕ່ມັນກໍຂັ້ນຕ່ຳສຸດ 15,000 ກີບເນາະ ແຕ່ວ່າມັນໃຫຍ່ຂຶ້ນ ໃຫຍ່ຂຶ້ນ ມັນກໍອາດຈະມີຫຼາຍ ນ້ຳໜັກຫຼາຍ ມັນອາດຈະເພີ່ມຈຳນວນລາຄາຂຶ້ນເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຕອບໃຫ້ບໍ່ໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າຮູ້ຈັກ ແຕ່ວ່າຕ່ຳສຸດນີ້ ເຈົ້າຈະຊື້ເຂັມເຫຼັ້ມດຽວກໍ 15,000 ກີບ ຄ່າຂົນສົ່ງ. ຄລິບນີ້ກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ຂໍຂອບໃຈ.